สวัสดีครับ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเหรียญที่น่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิดราคาห้าบาทนะครับ ด้านหลังจะเป็นหัวเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์นะครับ เป็นเหรียญห้าบาทรุ่นที่สี่ ที่เริ่มใช้ครั้งแรกในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ มีขนาดเล็กลงกว่ารุ่นก่อน หรือรุ่นครุฑตรงนั่นเองนะครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ มีรูปส่วนหัวของเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์ ที่ปากหงส์ ห้อยพวงแก้วผู้จามรี และมีรูปพระบรมมหาราชวังเป็นส่วนประกอบอยู่เบื้องหลัง ชิดวงขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความว่า ห้าบาทนะครับ ทั้งตัวเลขไทยและอาหรับิก และปีพศที่จัดทำเหรียญก็คือพศสองพันห้าร้อยสามสิบนั่นเองนะครับ เชื่อไหมครับว่าปัจจุบันนี้ ยังมีผู้ใช้เหรียญรุ่นนี้นะครับปะปนกับรุ่นปัจจุบัน เพราะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันมากครับ จริงๆแล้วนะครับ เหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะครับ จะผลิตมาด้วยกันทั้งหมดสองปีด้วยกันนะครับ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบก็คือเหรียญในคลิปคลิปนี้นะครับ และปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะนำข้อมูลมากล่าวถึงในคลิปคลิปหน้านะครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับมีน้ำหนัก เจ็ดจุดห้ากรัมนะครับ วันที่ประกาศใช้คือวันที่แปดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ ชนิดเป็นโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญห้าบาท สุวรรณหงส์พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดล้าน ห้าแสน หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับ นี่ก็คือข้อมูลของเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบ ยังไงนะครับ ช่วยฝากกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ยังมีข่าวสารอีกมากมายในช่องช่องนี้นะครับ ผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ติเตือนกันได้นะครับ ผมจะได้นำไปปรับปรุงและแก้ไข อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่กดติดตามขอบคุณครับ สวัสดีครับ